จุดธูป16ดอกแก้กรรม ขอขมากลางแจ้ง เปิดสวรรค์ทำยังไง บทสวดเคล็ดลับเปิดสวรรค์ จุดธูป16ดอกแก้กรรม ขอขมากลางแจ้ง เมื่ออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ได้รับมอบหมายหน้าที่ ที่จะต้องนำความรู้เกี่ยวกับการกราบไหว้ธูป16ดอกกลางแจ้ง หรือการขอขมากรรม ผมก็เคยได้ยินต่อๆกันมา ตามโบราณโบราณ หรือแม้แต่บรรพบุรุษของผมเอง ที่เอ่ยถึงการไหว้กลางแจ้ง ธูป16ดอกของคนที่เคยทำผิดมา หากอยากขอโทษต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือใดๆก็ตามที่ทำผิดไปแล้ว ให้ใช้วิธีนี้ จุดธูป16ดอกกลางแจ้ง เคล็ดลับสวรรค์เปิดทำยังไง การไหว้ธูป16ดอก เรื่องการขอขมากรรมกลางแจ้ง ส่วนใหญ่เราเกิดวันอะไร ควรใช้วันเกิดของตนเองนั่นแหละจะดีที่สุด เรียกว่าสิ่งนี้ พอใครได้ยินก็ต้องตกใจกันทั้งนั้น เราได้ไปทำผิดอะไรกันมาหรือเปล่า ได้ไปล่วงเกินใครมาหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดๆ ป่า เขา น้ำตก ทะเล และทุกๆที่ที่มีโอกาสได้ไปมาแล้ว เจ้าที่ เจ้าป่า เจ้าเขา หรือด้วยความคิด หรือการกระทำใดๆ จุดธูป16ดอกกลางแจ้ง ข้อห้าม อย่าทำผิด ส่วนคนที่เคยทำผิดมาแล้ว ด้วยทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เคยทำ กับพ่อแม่ หรือเคยไปทำแท้งมา ทำต่อผู้คน ทำต่อครูอาจารย์ หรือแม้กระทั่งกับใครๆก็ตาม ไม่ว่าการกระทำผิดนั้นจะเป็นการทำบาปกรรม บาปเล็ก บาปใหญ่ จากชาติปางที่แล้ว ที่ศัตรูหรือเจ้ากรรมนายเวรตามมาถึงชาติปางนี้ ก็คงจะต้องหยุดฟัง หยุดคิดสักนิด ว่าหากเราได้ทำผิดจริง แล้วเราควรจะทำอย่างไร เพื่อเป็นการไถ่โทษ คำอธิษฐานจุดธูป16ดอกกลางแจ้ง ต้องทำแบบนี้ ขอโทษต่อการกระทำผิดของเรา เพื่อให้ท่านเหล่านั้นได้ให้อภัยต่อการกระทำที่เราได้ล่วงเกิน หรือได้ฆ่าแกล้งกันในอดีตชาติ ก็ขอให้จงได้ยกโทษให้ต่อกัน ในการกระทำในครั้งนั้น จะได้ไม่เป็นบาปและกรรมต่อๆไปจนไม่จบไม่สิ้น จึงต้องมีการขอขมากรรม โดยการจุดธูป16 ดอก และมีการกล่าวการขอโทษกัน ส่วนใหญ่นิยมทำกันกลางแจ้ง ตามสถานที่ที่เราแต่ละคนเห็นว่าเหมาะสม เช่นหากบ้านเรามีพื้นที่ มีสนามหญ้า หรือกลางแจ้งตามที่ที่เขาจัดเอาไว้ให้ และควรจะหยุดอยู่จนธูปหมด เพื่อป้องกันอัคคีภัย ไฟไหม้ จะได้ไม่เป็นกรรมใหม่อีก ความหมายจุดธูป16 ดอกแก้กรรม ขอขมากลางแจ้ง เปิดเคล็ดลับสวรรค์ การไหว้ขอขมากรรม จุดธูป16 ดอกแก้กรรม ขอขมากลางแจ้ง บอกกล่าวชั้นฟ้าดิน ให้กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ที่เราเคยล่วงเกินกันมา จะเป็นด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมก็ตาม จุดธูป16 ดอกบทสวดต้องแบบไหน หลักของการกราบไหว้ขอขมากรรม ควรใช้เวลาสายๆ ที่มีอากาศที่ดีๆ ของวันที่ตัวเราเกิด เริ่มจากเตรียมธูปให้พร้อม 16 ดอก หรือมีดอกไม้ พวงมาลัยสวยๆ สักดอก ใหญ่มากน้อยตามกำลังของแต่ละบุคคล เริ่มจากตั้งนะโม3จบ และตามด้วยการบอกกล่าว ชื่อนามสกุลของตนเอง และบอกถึงจุดประสงค์ที่เราตั้งใจมากราบไหว้ขอขมากรรม กลางแจ้งในครั้งนี้ หากเราได้เคยกระทำล่วงเกิน หรือไม่ว่าจะเป็นการกระทำใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้ หรือชาติที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมก็ดี ขอให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ที่ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามของตนเอง ได้กระทำลงไปแล้ว ขอให้ทุกๆท่านได้โปรดจงเมตตา และอภัยต่อข้าพเจ้าด้วยเถิด ไม่ว่าจะเป็นเทวดา ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่บนโลกใบนี้ เจ้าป่า เจ้าเขา ผีสางนางไม้ หรือการกระทำกับเจ้ากรรมนายเวร ขอให้นับจากนี้ไป ได้โปรดอภัยให้กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกลับตัวกลับใจ และอยู่ในศีลในธรรม ประพฤติตนในสิ่งที่ดีๆ และช่วยเหลือผู้คน สร้างบุญสร้างกุศล ผลบุญต่อเพื่อนมนุษย์ทุกๆคน ให้เป็นสิ่งที่ดีๆต่อกันไป จะได้มีแต่ความสุข ความเจริญ ต่อตัวข้าพเจ้า และเพื่อนร่วมโลก ให้มีแต่ความผาสุก และขอให้กุศลผลบุญ ในการกระทำในอนาคตที่ได้สร้างขึ้นมา เป็นผลบุญส่งเสริมให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง มีแต่กุศลที่ดี เป็นผลบุญอันยิ่งใหญ่ ส่งให้โลกใบนี้มีแต่สิ่งที่ดีๆกับทุกๆคน